สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะขับรถไป Arizona นะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรทำบ้างค่ะ ช่วงนี้ที่ ลาสเวกัสแล้วก็แคลิฟอร์เนียจะมีพวกหมอกควันเนี่ยเยอะมากนะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบเป็นภูมิแพ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ
The sun.
This is downtown.
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sedona นะคะ Arizona ตรงนี้เป็น downtown ค่ะ คลิปนี้เราจะพามาดูบรรยากาศเมืองนี้นะคะ แล้วก็จะตอนนี้กำลังจะไปที่โรงแรมค่ะ มาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้ดูนะคะ อุณหภูมิประมาณ 28 องศาค่ะ ช่วงหน้าร้อน โอ้ยคนเยอะ สวยวิวสวยภูเขาสวย
Adios.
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 It's to God.
To God. Oh.
Nos vemos would be goodbye as well.
Nos
No.
ว้า
vemos.
ว
Nos vemos, yeah.
คิมไม่ว่าโรงแรมวิวต้องสวยแน่เลย ดูสิ
ใช่ไง Nos
บรรยากาศอ่ะ ขึ้นมาข้างบนค่ะน่าจะ ประมาณ
Oh, look, Thai food.
ไม่อยากกินแกร็บไหม
8,000 feet มีร้านอาหารไทย
ไม่อยากกินแกร็บไหมแกร็บ
Thai.
ไหนอ่ะ
เราเล่นเราเล่น
โอ้ยชอบที่นี่อ่ะ เหมือนอารมณ์เหมือนเชียงใหม่บ้านเราเลยคิม
แม่ก็อยู่ที่นี่ไปดิ ไม่อยู่ที่นี่เลยที่แม่ชอบ
What is this? The bar. น้ำอะไร What? โอเคถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้เราจะไปนะคะ
โรงแรมสวยใครนี่
เด็กๆว่า
โอ้ โรงแรมสวยชอบ
ข้าว
เดี๋ยวมาดูวิวข้างนอกนะคะ
เด็กๆข้าว ไป
วิวสวยมาก อากาศดีดี ชอบค่ะโรงแรมนี้ ที่ Arizona นะคะ มาพักที่นี่คืนหนึ่งค่ะ
Oh, no, I got it. Could I get the roasted herb? Oh, this is hot.
Yeah.
คิมชอบไหม
ชอบอยู่มันร้อนข้างนอก
You want to join us?
Oh yeah, that's nice.
No, it's hot, okay?
It's hot, okay, Kylie.
โอ้โรงแรมสวยชอบ
Too hot, too hot. Wow!
<laughs>
Why are you laughing?
Because he tripped and you fell.
Did it make you laugh?
It was funny because you สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยพูดอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่พูดแต่สวัสดีค่ะสวัสดีครับใช่ไหมโอ้บรรยากาศดีมาก โอ้ยมีจากุซซี่ด้วย
ประทับ
<laughs> ฟิน
ปูฉันชอบกินปู
คิมชอบไหมคิม
ชอบครับ
อาหารอาหารอร่อยมาก
ถ่ายบรรยากาศโรงแรมด้วย เก็บไว้เป็นความทรงจำคิมไปกินไข่ลิ
Yeah, it's super fresh.
I love it. ถ่ายรูปด้วยนะ
Poultry and warm. I love.
You can pass that. Yeah.
ฟินเวอร์
What's this? Oh, okay, what?
โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ได้ดูบรรยากาศโรงแรมที่Arizona ค่ะ คนไม่เยอะด้วย ขอบคุณสำหรับการกด subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะคะ รอติดตามคลิปต่อ ไปนะคะ
Kylie, get out of here.
ร้องกันเลยสิ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Adios.
Fundy.
วันดี
Adios.
<laughs> โอเค